สวัสดีครับ ผมแบงค์ Uncle Bank นะครับ In this video I'm going to show you a full face of Charlotte Tilbury ที่อยากจะรู้ว่าอันไหนดี อันไหนไม่ดี ก็เชิญรับชมต่อไปได้เลยครับ
Uncle Bank ขา
Excuse me, coffee or tea? Wrong, it's tea. สำหรับคลิป One Brand Focus นะครับ ก็ถึงคิว Charlotte Tilbury แล้วนะครับ ซึ่งไม่น่าเชื่อเลยว่า Charlotte Tilbury จะเป็นแบรนด์ที่คนโหวตอันดับสูงสุดใน Instagram Story ที่ผมโพสต์ให้คนโหวตเอาไว้นะครับ วันนี้ก็มาทำแล้วนะครับ อาจจะไม่ครบทุกไอเทมของ Charlotte Tilbury นะครับ แต่ก็อยากจะให้วิดีโอนี้นะครับ เป็นการประกอบการตัดสินใจสำหรับใครที่กำลังสนใจไอเทมจาก Charlotte Tilbury นะครับ หน้าของผมนั้นมีการ prep skin เอาไว้แล้วนิดนึงนะครับ ชิ้นแรกที่ผมจะพูดเลยนะครับก็คือตัวนี้ครับ Charlotte Tilbury Hollywood Flawless Filter เขานะเป็นเหมือนกับ product ที่เป็นไฮบริดนะครับ จะไม่เป็นรองพื้นซะทีเดียวแล้วก็จะไม่ได้เป็นไฮไลท์ซะทีเดียวนะ เฉดสีที่ผมมีคือเบอร์ 2.5 นะครับ ชื่อว่า Fair นะ ตัวนี้สามารถใช้ได้หลายวิธีนะครับ จะลงก่อนเป็นเหมือนกับ base นะครับ เพื่อให้ผิว glow หรือว่าจะผสมกับรองพื้นให้รองพื้นเนื้อ matte มีความ glow เล่นแสงมากขึ้น หรือว่าจะใช้เป็น point highlight นะครับ ลงสุดท้ายบริเวณจุดกระทบแสงก็ทำได้เหมือนกันนะสำหรับใครที่ชอบ Charlotte Tilbury นะครับผมอยากจะให้คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้นะครับว่าคุณชอบหรือว่าไม่ชอบตัวไหนนะครับเพื่อเป็นการแบ่งปันประสบการณ์การใช้ผลิตภัณฑ์ของ Charlotte Tilbury ให้กับคนอื่นๆที่มาอ่านคอมเมนต์ด้วยครับพอลงเสร็จเรียบร้อยนะครับหน้าก็จะมีความ glow ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าเขามีตัว shimmer ละเอียดละเอียดที่ทำให้มีการกระจายแสงให้ผิวมีความ glow ฉ่ำนะถ้าใครที่เป็นคนชอบสาย glow เนี่ยตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ช่างแต่งหน้าหลายๆคนเนี่ยก็มีอันนี้ติด kit เอาไว้นะครับโดยเฉพาะพวกช่างฝรั่งสิ่งหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบเกี่ยวกับตัวนี้นี่ก็คือว่า packaging ของเขาเนี่ยเป็นขวดแก้วที่มีแอปพลิเคชันเป็น doe foot นะครับเวลาจะใช้เนี่ยก็คือต้องตักจ้วงเหมือนคอนซีลเลอร์แล้วก็มาป้ายๆนะครับมันก็จะไม่ค่อย sanitary เท่าไหร่ ต่อมานะครับมาถึงงานรองพื้นนะครับผมมีในมือเนี่ยคือ Beautiful Skin Foundation หลอดนี้นะครับแต่ว่าน่าเสียดายที่ Beautiful Skin Foundation หลอดนี้ของผมในมือเนี่ยมันหมดอายุแล้วนะครับเนื้อมันแยกชั้นกันเลยนะแต่ว่าผมมีทำรีวิวแยกเดี่ยวเอาไว้แล้วนะครับใครที่ยังไม่เคยดูนะครับสามารถดูได้ที่ลิงก์ทางด้านนี้นะผมขอไม่ทาให้ดูนะครับเพราะว่ามันหมดอายุแล้วแต่ว่าผมยังจำความรู้สึกของตัวนี้ได้อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเริ่มสาบนะคือเป็นรองพื้นที่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้ากับอากาศประเทศไทยอ่ะคือชื่อของเขาเนี่ยคือ Beautiful Skin Foundation texture ของรองพื้นอันนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างเหนียวด้วยความที่เขาใส่พวกสกินแคร์ที่มอบความชุ่มชื้นให้กับผิวเข้ามาเนี่ยมันก็เลยอาจจะเป็นตัวที่ทำให้รองพื้นเนี่ยมันมีความเหนียวผิวมากแล้วก็เซ็ตตัวช้าถึงแบบช้ามากๆแล้วยิ่งใช้กับอากาศประเทศไทยอ่ะมันจะทำให้ระหว่างวันน่ะตกร่องได้แม้กระทั่งใช้กับคุณอ้ำคุณแม่ที่มีผิวแห้งระหว่างวันเนี่ยก็จะตกร่องพวกตรงร่องแก้มตรงนี้นะฮะ คือโอเคมันทาแล้วได้ beautiful skin จริงๆ ผิวสวยของเขาเนี่ยคือเหมาะกับแต่งหน้าและถ่ายรูปสตูดิโอใช้แค่ประเดี๋ยวประดาแต่ว่าถ้าเกิดสมมติทาในชีวิตประจำวันในการใช้ชีวิตในประเทศไทยเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยรอดนะตัวเนี้ยไม่แนะนำอันนี้เตือนแล้วนะ ต่อมาก็จะเป็นแป้งตัวนี้นะครับ ก็คือเจ้าตัว Charlotte Tilbury Airbrush Flawless Finish นะครับ เป็นแป้งที่โด่งดังมากๆเลยของ Charlotte Tilbury นะครับ แล้วก็มีหลายๆคนบอกว่ามันดีจริงๆ แล้วก็ช่างแต่งหน้าหลายๆคนเนี่ยใช้ก็เลยต้องโดนแล้วนะ เขาจะมาในตลับแบบนี้นะครับ อันนี้ที่ผมมีเนี่ยเป็น packaging limited edition นะครับ แต่ปกติเปิดมาก็จะเจอเนื้อแป้งนะครับ ผมใช้เบอร์1นะครับ ทาไปแล้วนะครับ จะช่วยทำให้ผิวเนี่ยมีความเบลอ มีความผ่อง ไม่มีshimmer พอทาไปแล้วทั่วหน้าเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าผิวเราใส่ฟิลเตอร์อยู่นะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยจะไม่ค่อยคุมมันนะครับ เขาเป็นเหมือนกับ finishing powder เราแต่งหน้าทารองพื้นเซตหน้าด้วยแป้ง แล้วก็ลงตัวนี้ทับอีกทีนึงนะครับ มันจะได้ผิวนวลนวลนัวนัวเบลอเบลอเหมือนกับเขาออกแบบมาให้เอาไว้สำหรับ touch up หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้เซตรองพื้นเนี่ยมันจะไม่ค่อยคุมมันนะครับ แต่บางคนก็บอกว่ามันคุมมัน อันนี้ก็อาจจะขึ้นอยู่กับสภาพผิวหรือว่าประสบการณ์ของแต่ละคนนะ ลองดูนะครับ ทาแล้วครึ่งหน้านะ เขาไม่ได้ให้การปกปิดอะไรนะครับ แต่ว่ามีสีนิดหน่อยนะ อีกวิธีหนึ่งที่ผมชอบใช้นะครับก็คือใช้พัฟนะ ลงเสร็จเรียบร้อยทั้งสองข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับเป็น bronzer นะครับที่ผมมีในมือตอนนี้เป็นตัวนี้ครับ Charlotte Tilbury Airbrush Bronzer เป็นสีเบอร์ 2 Medium นะครับ ถ้าจะไม่ผิดรู้สึกว่าจะมี 3 เบอร์นะครับ สารภาพเลยว่าตัวนี้ซื้อเพราะ packaging นะครับ เพราะมันสวย Luxury มาก แต่ว่ามันก็ใหญ่เถอะทะ มันค่อนข้างเกะกะตัวเครื่องแป้งก็จริง แต่ก็คือมันสวยจริงๆนะครับ เปิดมาก็จะมีกระจกบานบิ๊กเบิ้มอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีpan bronzer ที่ใหญ่มากนะครับ เนื้อของเขาเนี่ยมันจะคล้ายๆกับเจ้าตัวแป้งตะกี้นี้นะครับ มีความ silky นะ เป็น bronzer ที่สีสวยเลยเหมือนกัน ไม่ได้ส้มจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้แบบทาแล้วหน้าไหม้จนเกินไปนะครับ ข้างที่ลง bronzer แล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ลองเทียบดูนะครับกับข้างที่ยังไม่ได้ลงนะ มีความอุ่นขึ้นมานะครับ ซึ่งผมชอบมากเลยนะ ถ้าใครที่เป็นคนชอบแต่งหน้าสายฝอนะครับ ก็แนะนำ bronzer ตลับนี้ของ Charlotte Tilbury เลย โอเค ราคามันอาจจะสูงนิดนึง แต่ว่าปริมาณที่ให้มามันค่อนข้างเยอะ ผมว่าคนไทยไม่ค่อยชอบใช้ bronzer เท่าไหร่ เพราะว่าด้วยความที่อาจจะมีค่านิยมของความเป็นคนเอเชียนะครับที่อาจจะให้ผิวมีความขาวใสแบบสไตล์เกาหลีอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ discriminate หรือว่าบูลลี่ใครนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมจะเป็นคนชอบใช้ bronzer มาก คือทาแทบทุกวันเลย เพราะว่ามันเป็น item กันตาย ด้วยความที่ผมว่าปกติเป็นคนที่หน้าขาวกว่าคอใช่ไหมครับ พอทารองพื้นไปมันก็จะยิ่งดูหน้าขาวกว่าคอนะครับ ดังนั้นใน bronzer นะครับก็จะมาช่วยทำให้ผิวหน้ากับผิวคอมีความเชื่อมกันกลมกลืนมากขึ้นนะฮะ ใครที่มีปัญหานี้อยู่เนี่ยผมว่าก็ควรจะใช้ bronzer แล้วตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมใช้แล้วชอบแล้วก็แนะนำครับ ถัดมานะครับจะเป็นงาน blush นะครับ blush ของ Charlotte Tilbury ก็เป็นสินค้าที่ทำออกมาได้ดีเหมือนกันนะ ที่ผมมีเป็นตัวนี้นะฮะ Charlotte Tilbury Cheek to Cheek Swish and Pop Blusher สี First Love นะครับ สีจะอ่อนๆแบบนี้เลยนะ คือสีนี้มันมีความนูดแล้วก็มีความสุภาพ เนื้อ blush ของเขานะครับจะมี shimmer นะ ข้อเสียของ blush on ของ Charlotte Tilbury ก็คือว่าเนื้อของเขานะมันจะค่อนข้างมี fall out นะ คือพอเราลงแปรงไปปั๊บมันมีความเป็นฝุ่นขึ้นมาค่อนข้างเยอะ ผู้ชายนะครับที่กำลังมองหา blush on สีสุภาพนะครับ สี First Love เนี่ยก็เป็นสีที่ผมว่า ใช้ได้นะ ต่อไปก็จะเป็นงานลิปสติกนะครับที่ผมมีนะครับก็จะเป็นตัวลิปสติกที่โด่งดังนะครับสี Pillow Talk นะครับเขามี full size นะครับแต่ที่ผมมีเนี่ยเป็นไซส์เล็กที่ซื้อมาเป็นเซตแบบ Pillow Talk แล้วมันก็จะมีอย่างอื่นมาด้วยนะฮะสีของเขาเนี่ยนูดชมพูที่มีเจือสีส้มนิดนึงนะครับเวลาทาไปแล้วมันก็จะดูแบบทาได้ทุกวันทาได้ตลอดทาได้ทุกโอกาสลิปของเขาเนี่ยจะมีกลิ่นเป็นแบบวานิลาช็อกโกแลตนิดนึงนะครับเนื้อมีความ creamy แต่ว่าการติดทนก็อาจจะไม่ได้ติดทนมากนะครับแล้วก็ส่วนตัวผมรู้สึกว่าลิปของเขามันค่อนข้างแห้งนะครับดังนั้นใครที่ปากแห้งอาจจะต้องมีการบำรุงปากให้ดีก่อนนะครับ ต่อมาที่ผมมีนะครับก็จะเป็นมาสคาร่าของเขานะครับ รุ่นนี้ชื่อว่า Pillow Talk Push Up Lashes ตัวนี้เนี่ยจริงๆ ผมว่ามันก็เฉยๆ สารภาพและปกติเนี่ยมาสคาร่าผมจะไม่ค่อยซื้อของ counter brand เพราะว่าเราเคยใช้ของแพงแล้วมันก็ perform ได้ไม่ดี แล้วรู้สึกเสียดายเงินมาหลายพันแล้วนะครับ ถ้าให้พูดตามตรงก็คือมาสคาร่าเนี่ยซื้อของ drugstore ที่ perform ได้ดี มีเยอะแยะ แล้วก็ใช้งานได้ดีกว่า counter brand ด้วยนะครับ แต่ว่าขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะแต่ด้วยความที่ผมมีผมก็จะมาปัดคิ้วนะครับ อันนี้เป็นสีดำนะสำหรับคุณผู้หญิงที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ แล้วสนใจพวก eye palette นะครับ ผมมี1 palette ของเขานะครับ เป็นตัวนี้นะ Charlotte Tilbury Luxury Palette Color Coded Eye Shadow สี Pillow Talk Dream นะครับ เป็นสีออกโทนน้ำตาลแดงแล้วก็มีชมพูด้วยนะ มีสีเนื้อ matte 2สี แล้วก็มี shimmer glitter 2สีนะครับ สี pigment ดีเลยนะครับ shimmer เนี่ยเล่นแสงสวยนะครับ ถ้าใครสนใจอะ palette เนี้ยผมแนะนำนะ ตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดสมมติเราทาแป้งทาอะไรไปแล้วรู้สึกว่าเอ้ยอยากได้ไฮไลท์นะแล้วก็เอาเจ้าตัวขวดเนี้ยมาแต้ม point highlight นะครับไฮไลท์ เฉพาะจุดนะ ตรงจุดที่มันกระทบแสงนะครับ ให้มีความเล่นแสงกลับมาบนผิวตรงที่จุดกระทบแสงนะ จริงๆ ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีคอนซีลเลอร์ใช่ไหมครับ ลุคนี้มันก็จะดู bright ขึ้นนะครับ ผมอยากจะแต่งแค่เฉพาะของที่เป็นของ Charlotte Tilbury นะครับ ก็เลยไม่อยากจะเอายี่ห้ออื่นมา distract นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้อาจจะไม่ค่อย complete มากนะ ตัวสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงนะครับ เป็นตัว fixing spray ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่โด่งดังมากๆ ใครกำลังมองหา fixing spray ที่เซ็ตและก็ล็อกเมคอัพได้อย่างติดทนเนี่ย ตัวนี้เลยของ Charlotte Tilbury นะครับ ช่างแต่งหน้าหลายคนใช้แล้วมันก็ติดทนจริงๆเพราะผมเคยทำการ test มาแล้วนะ เดี๋ยวฉีดบนหน้าก่อนนะ ตัวนี้เขาจะมีกลิ่นหอมนะครับ ส่วนที่ผมปาดอายแชโดว์ไปแล้วนะครับ อ่ะ รอให้เขาแห้งก่อนนะครับ
A few moments later.
ผมว่ามันแห้งแล้วแหละ เรามาดูกันนะครับว่ามันจะออกไหมนะ เพราะฉะนั้นคำเคลมเรื่องการล็อกเมคอัพนะครับ ตัวนี้ถือว่าสอบผ่าน และนี่ก็จะเป็น finish look ของวันนี้นะครับ ตั้งใจอยากจะให้มันมีความ tan ๆบ่มแดดนิดนึงนะครับ ก็จะได้ลุคเป็นแบบนี้นะ จริงๆ ผลิตภัณฑ์ของ Charlotte Tilbury ใช้ได้ดีหลายตัวนะครับ จากที่ประสบการณ์ที่ใช้มาเนี่ยไม่ใช่ทุกตัวว่าจะใช้แล้วถูกใจเราไปหมดนะครับ แต่ว่าถ้าให้เชียร์จริงๆเลยอ่ะชอบ bronzer กับ fixing spray จริงๆเขายังมีอย่างอื่นนะครับที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นพวก skin care นะสำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ของ Charlotte Tilbury นะครับก็สามารถไปเล่นได้ที่เคาน์เตอร์นะครับไม่ว่าจะที่ สยามพารากอนนะครับ Emporium ก็มีเคาน์เตอร์ Charlotte Tilbury นะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครที่ไม่สะดวกไปที่เคาน์เตอร์เนี่ยก็สามารถสั่งออนไลน์ได้นะครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์นะครับ แล้วก็ช่วยเพื่อนๆเนี่ยประกอบการตัดสินใจในการซื้อผลิตภัณฑ์ของ Charlotte Tilbury นะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้นะครับฝากกดไลค์นะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมทำวิดีโอต่อไปมากเลย ถ้าอยากจะ request content อะไรนะครับ สามารถพิมพ์ลงมาใต้คอมเมนต์นี้ได้ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ ถ้าอันไหนผมถูกใจนะครับ ผมจะหยิบมาทำเป็นคอนเทนต์ในอนาคตครับ จะตามผมเพิ่มได้ที่เพจ Uncle Bank หรือที่ Instagram Hi Uncle Bank นะครับ โดยเฉพาะใน Instagram นะผมจะ active เลยนะครับ เรามาดูกันว่าคลิปหน้าผมจะพูดถึงเรื่องอะไรนะครับ วันนี้ผมขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย